พามาดูที่เที่ยวกันนะทุกคน อันนี้ทางเข้าบ้านพัก ที่นี่จะติดริมเขาแล้วเหมือนคล้ายๆมีเขื่อนรอบด้านอ่ะ แล้วให้สำหรับพักช่วงเสาร์อาทิตย์ นี่คือเราจองไว้หลังนี้ค่ะ ทุกคนเข้ามาดูกันนะคะ รอบด้านก็จะเป็นริมเขากันเลย ดูเหมือนง่ายๆนะข้างนอกก็ดูเหมือนบ้านพักตากอากาศที่ดูง่ายๆ แต่ข้างในเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
ก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบว่า
ตามมาค่ะ
ต้อนรับเราด้วย เปลเลย ดูที่เปล มุมนี้แหละฉันต้องได้ถ่ายรูปอีกล้านวิวแน่เลย เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ดูนะเปลนี้เดี๋ยวค่อยมาถ่ายนะคะทุกคน นี่ นี่ นี่ดูมุมนู้นฝั่งนู้นก็คือเป็นสระว่ายน้ำ ฝั่งนี้เล่นเปลกันได้เลย แต่อากาศหนาวเหน็บ นี่มุมนี้ คนดู รอบด้านจะเป็นแบบภูเขารอบด้านเลย ดูที่นี่นะ เอ่อ บ้านเขาจะเป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศแบบดูง่ายๆ แต่ไปดูข้างในกัน ข้างในก็จะตกแต่งดีตลอด ไปดูกันค่ะ เข้าไปติดต่อออฟฟิศก่อน มองมาจากริมข้างล่างก็จะเห็นวิวอย่างนี้เลยค่ะ นี่ ยิ่งมาดูยามเย็นนะ ยิ่งแบบว่าสวยงามมาก มีเรือให้เช่าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ตามขึ้นมาเลยค่ะ ก๊อกน้ำนะ เก๋ไก๋ นี่เวลาเปิดน้ำมามันก็มาจากเอ่อกระบวยรดน้ำต้นไม้แล้วก็มาลงตรงนี้เลยนะ นี่ดู ดี ไอ วาย เก๋ไก๋ ไปดูไปดูมุมด้านนอกกันค่ะ ตอนเย็นก็เดี๋ยวจะพามาเล่นน้ำกันนะคะทุกคนตรงนี้ ฝั่งโน้นเป็นมุมสระว่ายน้ำ จริงๆช่วงนี้เป็นฤดูต้นไม้ใบไม้เปลี่ยนสีด้วย เดี๋ยวระหว่างทางยังจะถ่ายให้ดูนะคะ แต่ที่เห็นอยู่เห็นโน่น
ดูที่ผมไม่มีน้ำหนักตัวเลย
นี่ นี่มุมนี้ ดู อันนี้มุมหน้าสระว่ายน้ำนะคะ ที่นี่ไม่ว่ามุมไหนทุกคนจะได้ยินเสียงกงเสียงกานะ ทุกคนดู นี่สระว่ายน้ำน้ำใสมาก แต่ช่วงนี้ไม่อยากว่ายน้ำเลย แต่ข้างในเป็นน้ำอุ่นนะคะ อ๋อ สวยงามทุกคน ร่มรื่นด้วย รอบด้านเป็นริมทะเลสาบหมดเลย ฝั่งนั้นก็จะสร้างห้องพัก